นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งกุ้มใจจริงๆปลาไม่กินเบ็ดสักที โอ้โห ซอมบี้ใต้น้ำด้วย เฮ้ย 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 ใครเนี่ย ฮัลโหลคุณหยุดก่อนคุณ เฮ้ย
ครับครับ
คุณ คุณคือใครเนี่ย คุณมาว่ายน้ำแถวนี้เนี่ย
ผมโดนตีครับ
ใครตีคุณเนี่ย
โดน ประตูตีครับ
อุ้ย ทำไมอ่ะ ศัตรูคือใคร คือยังไง ไม่เข้าใจ
เป็นอาณาจักรมังกรครับเข้ามาทำร้ายหมู่บ้านผม
โอ้ เอ้า เอ้ย อาณาจักรมังกรเคยดิ้งอยู่นะ มันชั่วร้ายมากเลยนะ ทำไมมันถึงโจมตีหมู่บ้านคุณน่ะ
ผมมีอาวุธวิเศษอยู่ในหมู่บ้านครับ
จริงเหรอ
ผมเก็บมาอย่างดี
อุ้ย จริงเหรอ อุ้ย น่าสนใจนะเนี่ย เออ ว่าแต่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อนุกครับ
โอ้ย แล้วครอบครัวไปไหนอ่ะ
ครอบครัวแตกหมดเลยครับ
โอ้โหย เฮ้ย เรา เรามีอะไรกินบ้างไหมเนี่ย
ไม่มีแล้วครับโคตรหิวเลยครับ
เอาไข่ไก่ไป อ่ะ กินก่อนนะ เออ เอางี้ไหม ไปพักที่หมู่บ้านผมก่อนไหมเนี่ย
ได้ครับ
โอเค ตามมา ตามมา แล้วเราอยู่แถวไหนเนี่ย เรามาไกลไหมเนี่ย
มาประมาณยี่สิบกิโลครับ
โอ้โห ไกลเหมือนกันนะเนี่ย โอเค มามางั้นตามมาก่อนแล้วกัน เออ เรา เราว่าแต่เราครอบครัวตายหมดเลย แล้วเรามีตัวคนเดียว แล้วเรา โอ้โห น่าสงสารมากเลยนะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยว โอ้ย พูดแล้วก็ซึ้งอ่ะ <laughs> โอเค ตามผมมา ตามผมมา หมู่บ้านของผมเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านที่ปลอดภัยมากเลยนะ เพราะว่ามีแบบตำรวจมีคนป้องกันอย่างดีเลยนะ เพราะงั้นคุณไม่ต้องกลัวเลย
ครับ
บอกเลยสบายแน่นอน แล้วเรามีความสามารถอะไรในการทำงานอะไรบ้างเนี่ย
ผมขุดเหมืองครับ
เฮ้ย น่าสนใจนะเนี่ย ดีเลยเพราะว่าตอนนี้หมู่บ้านเราต้องการกำลังสร้างกำแพงเมืองแล้วก็สร้างปราสาทอยู่เลย เพราะว่ากำลังแบบขยายดินแดนอ่ะ หมู่บ้านเราเพิ่งเกิดได้ไม่นานเอง นี่ตามมา
อู้หมู่บ้านโคตรใหญ่เลยครับพี่
ใช่ไหม เนี่ย เอ้ย คุณระวังนะ พวกหมาป่า พวกนี้มันอันตรายนะเนี่ย โอ้ย แป๊บนึงนะ
ครับ
แล้วเราอายุเท่าไหร่เนี่ยเราอะ
สิบสามครับ
โอ้โอเค ยังเด็กอยู่เลยนะ โอ้โห น่าสงสารจังเลย ต้องมาพลัดถิ่นตั้งแต่เด็ก แล้วไอ้อาวุธวิเศษที่น้องว่ามันคืออะไรครับเนี่ย
มันคือปืนเวทมนต์ครับ
เฮ้ย น่าสนใจนะเนี่ย อ๋อ เออ คือ งั้น งั้นตามมานะน้อง นี่น้องมานี่ มานี่ ทางนี้ ทางนี้ น้องขุดเหมืองเป็นใช่ไหม โอเค งั้นเดี๋ยวพี่พาไปอยู่ตรงนี้แล้วกัน
เป็นครับ
โอเค ตามมา ตามมา นี่ อันนี้คนในหมู่บ้านเขากำลัง เป็นไงเนี่ย คนในหมู่บ้านแบบปลอดภัยมาก มีชุดกงชุดเกราะพร้อมเพรียงเลย
โอ้โห
นี่
โคตรหล่อเลยครับพี่
โอ้โห ตามมาเลย ตามมาเลย ส่วนหัวหน้าหมู่บ้านตอนนี้เขากำลังแบบเก็บตัวอยู่นะ เพราะงั้นเดี๋ยวค่อยไปพาไปแนะนำแล้วกัน อันนี้เป็นที่ซื้อของของหมู่บ้านนะนี่
ครับ
เราสามารถเอาเพชรมาแลกเป็นเหล็กได้ เหล็กได้เป็นเพชรได้นะ โอเค
ครับ
ตามมา ตามมา อ่า เราเป็นคนเหมืองสินะ โอเค เดี๋ยวพาไปที่เหมืองแล้วกันนะครับ อ่า นี่ ตรงนี้เป็นเหมือง ก็ถ้าเกิดโดนใครรังแกก็บอกผมได้เลยนะ แล้วเราอยากล้างแค้นไหมถ้าเกิด
เฮ้ยพี่หนูหนู
ไหนไหนหนูไหน ไหน หนูอะไร
ราชาหนูเขาจะกัดพี่มัน
โอโอเค โอเค เดี๋ยวปล่อยให้ให้หมู่บ้านจัดการไป โอเค น้อง น้อง แล้วน้องอยากล้างแค้นไหม
อยากครับพี่
เฮ้ยได้เลยเดี๋ยว ไว้ครั้งหน้าเราเตรียมพร้อมเราอะไรเดี๋ยวเตรียมพร้อมให้ดีรอหมู่บ้านพี่พีแข็งแกร่งก่อนอ้อพี่ลืมบอกเลยพี่ชื่อพี่พีนะถ้าเกิดหมู่บ้านแข็งแกร่งเมื่อไหร่เดี๋ยวเราเกณฑ์กำลังคนไปโจมตีมันคืนบ้างโอเคนะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวน้องอยู่ในเมืองนี้ละกันนะเดี๋ยวพี่เอาที่ขุดให้นะน้อง
ครับ
นี่ไงที่ขุดมีพอดีเลยอ่ะนี่เราก็ทำเอางี้ละกันเราขุดเหมืองไปเรื่อยๆแล้วกันเดี๋ยวพี่จะเอ่อให้แลกเปลี่ยนเป็นอาหารแล้วก็พวกเสื้อผงเสื้อผ้าแล้วกันนะส่วน น้องจะเอาอะไรบ้างก็อยู่ในกล่องนี้ได้เลยนะ เอ่อแล้วก็ตอนนี้คนงานเขาขายของเนี่ยไม่อยู่แล้วเพราะงั้นฝากน้องเป็นคนงานค้าขายแทนทีนะเพราะว่าคนเก่าไม่รู้ไปไหนไม่รู้อ่ะ
ครับ ได้ครับได้ครับ
เออส่วนราคาก็มีป้ายติดบอกนะก็ลองเช็คดูแล้วกันนะว่าขายยังไงนะ
ครับ
อ๋ออย่าอย่าอย่าลืมนะว่าถ้าเกิดขุดเหมืองไปลึกๆอ่ะมันจะมีปีศาจอยู่ด้วยนะเพราะงั้นไม่ต้องขุดลึกมากนะถ้าเกิดเจอปีศาจก็แจ้งทางหมู่บ้านได้เลยนะ
ได้ครับ
เออตามมาก่อนตามมาก่อนเดี๋ยวจะพาไป เอ่อเอาอาหารก่อนแล้วกัน ตามผมมานะจึ๊บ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  อ่าอันนี้เป็นในตัวปราสาทนะครับ
ครับ
ส่วนส่วน
อืมโคตรใหญ่เลยพี่
ส่วนเราถ้าเกิดเราไม่อยากเป็นคนเหมืองแล้วอยากจะสมัครกิลก็มาบอกพี่ได้นะเดี๋ยวพี่รับเข้ากิลนะอันนี้เป็นกิลของเมืองเรามีคนอยู่มากมายตรงนี้
ครับ
แรงต่างๆก็มีบอกหมดเลย
อืม
เดี๋ยวนะไอ้นี่แรงเอสได้ไงวะเนี่ยฮะ <laughs> โอเคตามมาตามมา อาหารพี่ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ตอนนี้
มีแรงทั้งตัว
ใช่ อ๋อนี่ส่วนมีปัญหาอะไรก็มาที่นี่ได้นะนี่เป็นสถานีตำรวจนะมาแจ้งความได้ตรงนี้เลย
ได้
เจ้าหน้าที่ตำรวจชื่อว่ากัปตันนะเขาเป็นตำรวจที่ดีมากๆในหมู่บ้านของเรา ชืบ
เมืองโคตรใหญ่เลยพี่
ใช่ไหมใหญ่มากแต่ก่อนก็เล็กๆแหละแต่ พัฒนาแล้วไงเดี๋ยวเอาอาหารให้ อ่ะ อาหารอันนี้เป็นอาหารเกรดพิเศษจากหมู่บ้านเราเลยนะแบบพรีเมียมมากๆนี่เลยอ่ะกินซะ อร่อยเออกินเลยกินเลยโอเค เอ้ยแล้วทำไมถึงไว้ใจพี่ขนาดนี้เนี่ย เราตามคนมาอย่างนี้เราระวังนะ
พี่เป็นคนดีครับพี่ช่วยผมมา
โอ้โห โอเค <laughs> เออแล้วงั้นน้องงั้นน้องบอกหน่อยได้ไหมว่าดาบน้องอยู่ไหนอะดาบน้องไปซ่อนไว้ที่ไหนอะ
ปืนไม่ใช่ครับ
เออเออใช่ใช่ปืนนั่นแหละเออน้องเอาไปซ่อนไว้ตรงไหนเหรอ
ซ่อนไว้ที่กลางเมืองเลยครับ
<laughs> อ๋อ
ถ้ำใต้ดินนะพี่
<laughs> น้องรอตรงนั้นก่อนนะเดี๋ยวพี่มาแป๊บนึงนะ อืม เฮ้ยอย่างนี้ก็สวยดีครับ เด็กคนนี้มันไม่รู้ว่าเราต้องการอะไร หลอกมันละกัน อืม โอ้ฮัลโหลน้อง โอเคไปน้องไปเหมืองตามพี่มา
ครับพี่
จึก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  ตามมาเลยตามมาเลยตามมาเลย ไปเดี๋ยวน้องไปอยู่ที่เหมืองเลยนะแล้วน้องก็คอยขุดเหมืองแล้วกันนะเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเกิดพี่พร้อมเมื่อไหร่พี่จะเรียกแล้วก็พาไปล้างแค้นนะ
ครับ
โอเคโอเคเจอกันนะพี่ไปก่อนละเดี๋ยวพี่ต้องไปทำงานเหมือนกันแล้วโชคดีโชคดี
ครับพี่ ครับ